สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องอิหล่าพาแซ่บ บายแอนนี่มากินค่ะ พี่น้อง มื้อนี้ก็มาตำนี่เลยค่ะพี่น้อง ตำส้มตำคือเก่าจ้า ตำส้มตำใส่หมูยอ แล้วก็ใส่ข้าวปุ้นค่ะพี่น้อง มาเริ่มตำกันเลยค่ะ ใส่พริกไปเลย ใส่ผงชูรสลงไป ตามด้วยมะเขือเทศจ้า ตามด้วยบักนาวเลยนะจ้า ตามด้วยน้ำปลาร้านัวๆ จ้า น้ำปลา ใส่น้อยๆ พอได้จ้ะ พอหยดหนึ่งก็พอ ใส่เส้นลงไป ตามด้วยหมูยอจ้า ใส่ข้าวปุ้น ยั่ว ยั่วคือเก่า นี่ ซีมบัดนี้ ซีมจ้า อื้อหือ นี่ นี่ ยั่วแฮงจ้า นี่ มากินนำกันเลยจ้ะ ใส่หมูยอแซ่บ จิ้มบักหอยนี่